ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນ້ອງເດຍຊິມາຖາມແມ່ເນາະວ່າ ແມ່ ຄຳວ່າໜ່ວຍລົບພິເສດນີ້ເຈົ້າຮູ້ຈັກບໍ່?
ບໍ່.
ຈັ່ງໃດຈັ່ງວ່າບໍ່ຈັກ?
ໜ່ວຍລົບພິເສດ ຫຼືວ່າເປັນໜ່ວຍ ເຂົາຕັ້ງຂຶ້ນມາເປັນໜ່ວຍໜຶ່ງແຫຼະ ເຂົາກໍເຊົາເປັນບໍ່?
<laughs> ກໍຄືໜ່ວຍລົບພິເສດ ກໍຄືທະຫານໜ່ວຍລົບພິເສດ. ຢູ່ບ້ານເຮົາຈະເຄີຍໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່?
ບໍ່.
ເຈົ້າຢາກເຫັນບໍ່ນີ້ ຂອງປະເທດໄທ?
ຢາກເຫັນ.
ປ້າ ແມ່ຈະເບິ່ງຕໍ່ທິດ ຫົກໜ່ວຍລົບພິເສດຂອງປະເທດໄທພຸ້ນ ໂຕນທະເລແມ່. ອູ້ ເບິ່ງໂຕນທະເລ ອູ້ ພຸ້ນ ຈະເຄີຍເห็ນບໍ່ແມ່?
ทหารเสือราชินี
ທະຫານເສືອລາຊິນີ. ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບວິດີໂອນີ້ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຖ້າບໍ່ປາດກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າ หกหน่วยรบพิเศษไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องราวความโหดและเก่งที่สุด ໂອ້ໂຫ ຈະຄິດວ່າຂະໝິນນີ້ສູ້ໄດ້ບໍ່ແມ່? ຈັ່ງໃດຈະຄິດວ່າສູ້ບໍ່ໄດ້ອະ?
ໂອ້ຍ ເບິ່ງແຕ່ເຄື່ອງ ເບິ່ງແຕ່ເຄື່ອງມັນຍັງບໍ່ເກີດ <laughs> ເບິ່ງແຕ່ເຄື່ອງກໍຍັງບໍ່ເໝາະສົມແຫຼະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ດອກ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ເບິ່ງແຕ່ເຄື່ອງກໍບໍ່ເໝາະສົມແຫຼະ.
ບໍ່ 100%
100% ວ່າ
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ປາດ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ເກີດມາແມ່ກຳລັງເຄີຍເຫັນ.
ເຄີຍເຫັນ.
ແທບບໍ່ຢາກເຊື່ອວ່າຈະມີແບບນີ້.
ແມ່ນ.
ປະ ຕອນນີ້ນ້ອງເດຍຈະພາແມ່ໄປຮັບຊົມຄລິບພ້ອມໆກັນເນາະ ແຕ່ວ່າກ່ອນຈະໄປ ນ້ອງເດຍກໍເອງກໍຕ້ອງກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ແລ້ວກໍຂໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ເອີຍ ຍອດວິວຊ່ວງນີ້ຕົກໄປຕົກຈາກ FC ເຂົາບໍ່ມັກຫັ້ນແຫຼະບໍ່ຈັກເນາະ.
ເຈົ້າແຫຼະ.
ໂອ້ ຕາຍໄດ້ໄປເອີ ເຮົາຊິຫັນໄປເພິ່ງຕົວໃດວະ ຄັນເຮົາບໍ່ມີຢູທູບແມ່?
ບໍ່ໜີດອກ ມີແຕ່ວ່າລຸຍເລີຍ.
ລຸຍເລີຍ ໂດຍວ່າ
ລຸຍເລີຍ.
<coughs> ໂອ້ຍ
ໄປຊິອອກຈາກຄົນໄທຫຼາຍ ຄິດຮອດຄືຫຍັງນີ້
ຄິດຮອດຄືຫຍັງນີ້ແມ່ ນ້ອງເດຍວ່າ. ປະ ຕອນນີ້ກ່ອນອື່ນນ້ອງເດຍເອງກໍຕ້ອງກາບຂໍອະນຸຍາດທາງເຈົ້າຂອງຊ່ອງເດີ ທີ່ຈະນຳຄລິບວິດີໂອນີ້ມາຣີແອັກຊັນຕໍ່ເນາະ. ຖ້າເກີດວ່ານ້ອງເດຍກັບແມ່ເວົ້າຜິດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ. ຢາກເຫັນນະບໍ່ແມ່?
ຢາກເຫັນ.
ເກີດມາຈົນອາຍຸ 54 ປີ ຍັງບໍ່ທັນເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ ບໍ່ທັນເຫັນ.
ປາ ໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພາແມ່ໄປຮັບຊົມຄລິບພ້ອມໆກັນເລີຍວ່າ
ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดและเก่ง
ໂອ້ ໂຕນນະ ໂອ້ ພຸ້ນນະແມ່.
ทหารเสือราชินี กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ มีชื่อเต็มว่ากรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นหน่วยทหารรักษาพระองค์ เหล่าทหารราบ ขึ้นตรงต่อกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ กองทัพภาคที่ 1 ได้รับพระราชทานสมญานามจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่า ทหารเสือนวมินทราชินี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าทหารเสือราชินี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2493 ตามคำขอขององค์การสหประชาชาติ ในการจัดตั้งกำลังเข้าช่วยเหลือรัฐบาลของสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อยับยั้งการรุกรานจากฝ่ายคอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือ โดยใช้นามหน่วยครั้งนั้นว่ากรมผสมที่ 21 ต่อมาจึงแปรสภาพหน่วยมาเป็นชื่อในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 1 ธันวา 1502 ที่ตั้งหน่วยปัจจุบันอยู่ที่ค่ายนวมินทราชินี ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงดำรงตำแหน่งองค์ผู้บังคับการพิเศษของกรมทหารนี้ หน่วยเรนเจอร์ หน่วยรบพิเศษผู้ประจำการในภาคพื้นก็คือหน่วยเรนเจอร์ หรือรู้จักกันในชื่อเสือคาบดาบนั่นเอง เสือคาบดาบนั้นจะมีอยู่หลายหน่วยได้แก่ ชก 90 พลร่มป่าหวาย และทหารพลร่มทั้งหลายทั้งปวง ทหารพลร่มนี้เป็นต้นกำเนิดของหลักสูตรเรนเจอร์ หรือแรงเยอร์ หรือที่รู้กันคือเสือคาบดาบ รวมทั้งร้อย รวไกร ของแต่ละหน่วยงานอีกด้วย หน่วยซีล หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธนาการ หรือที่รู้จักกันในนามซีล หรือมนุษย์กบ เป็นหน่วยรบพิเศษ สังกัดกองเรือยุทธการของกองทัพเรือไทย ซึ่งฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษของทุกเหล่าทัพไทยเลยก็ว่าได้ การฝึกในหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ใช้ระยะเวลาประมาณ 7-8 เดือน นับเป็นหลักสูตรการฝึกทางทหารที่มีระยะเวลานานที่สุดของไทย แบ่งเป็น 5 ช่วงได้แก่ การแนะนำการฝึกเบื้องต้น ฝึกการออกกำลังกาย และการฝ่าอุปสรรคต่างๆ ใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ การฝึกจริงใช้เวลาประมาณ 6 สัปดาห์ การฝึกแบบเข้มข้น หรือเรียกว่าสัปดาห์นรก ใช้เวลา 120 ชั่วโมง โดยไม่มีการหยุดพัก การฝึกสอนยุทธวิธีต่างๆ การฝึกยุทธวิธีในสภาพจริง ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน กองพันลาดตระเวน กองพลนาวิกโยธิน กองพันลาดตระเวน นาวิกโยธิน คำย่อ พัน ลบ พล นย หรือที่เรียกสั้นๆว่า พัน ลว หรือเป็นที่รู้จักในนามรีคอน เป็นหน่วยรบระดับกองพันที่ขึ้นตรงต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ถือเป็นหน่วยรบที่มีขีดความสามารถในการรบที่สูงที่สุดของนาวิกโยธิน สามารถทำการรบแบบ 3 มิติ เปรียบเสมือนหน่วยรบพิเศษของนาวิกโยธิน อรินทราช 26 เป็นหน่วยตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธและยุทธวิธีพิเศษ มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการพิเศษต่อภัยคุกคามที่เป็นอาชญากรรม และการก่อการร้าย โดยการแย่งชิงตัวประกัน การจับกุม ตามแนวการบริหารวิกฤตการณ์ โดยมีพื้นที่รับผิดชอบในเมืองหลวงและปริมณฑล เป็นหน่วยระดับกองร้อย มีอุปกรณ์ครบมือ เช่น ปืนยิงแห ปืนไฟฟ้า ปืนพก ปืนลูกซอง ปืนกลเบา ปืนไรเฟิล ระเบิดมือ อุปกรณ์ต่อต้านการจลาจล ภารกิจและหน้าที่หลักๆ ช่วยเหลือตัวประกัน ควบคุมการก่อจลาจล ปราบปรามอาชญากรรม ต่อต้านการก่อการร้าย ให้ความปลอดภัยบุคคลสำคัญ เพิ่มการรักษาความปลอดภัยในจุดสำคัญ เมื่อมีกิจกรรมพิเศษ นเรศวร 261 นเรศวร 261 เป็นหน่วยตำรวจที่มีขีดความสามารถในการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ การรบพิเศษ และการปฏิบัติการพิเศษ เพื่อตอบโต้ต่อภัยคุกคามที่เป็นทหารและไม่ใช่ทหาร ในการสงครามพิเศษ และการแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบ การก่อการร้ายทุกรูปแบบ รับผิดชอบการปฏิบัติการทั่วประเทศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2526 ปัจจุบันเป็นหน่วยระดับกองกำกับการ มีผู้กำกับการเป็นหัวหน้าหน่วยราชการ ขึ้นตรงกับกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ภารกิจและหน้าที่หลักๆ ถวายความปลอดภัยแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ และสถานที่สำคัญซึ่งมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ งานเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด และกู้ภัยทางยุทธวิธี มีโครงสร้างการจัดหน่วยประกอบด้วย กองร้อยปฏิบัติการพิเศษ
ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກແມ່ນ້ອງເດຍໄດ້ເຫັນ ແມ່ສາວລາວບອກວ່າ ແບບນີ້ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນລະຄອນ ບໍ່ຄິດວ່າຈະມີໂຕຈິງ. ຈັ່ງໃດຈະຄືຈັ່ງຊັ້ນແມ່?
ຄືຂອງບໍ່ເຄີຍເຫັນວ່າຈັ່ງຊີ້ຈັກເທື່ອ ເຄີຍເຫັນຕັ້ງແຕ່ໃນທີວີເນາະ ໃນໂທລະທັດຫັ້ນແຫຼະ ຄັນລາວກໍວ່າໂທລະທັດ.
ແລ້ວເຫັນແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ?
ເຫັນຈັ່ງຊີ້ກໍເຕັມໃຈ ຄັກ
ຄັກ
ຄັກ ຄັກ.
ເກີດມາໄດ້ເຫັນແລ້ວ
ເຫັນແລ້ວເທື່ອດຽວ ຄັ້ງສຸດທ້າຍ.
ຄັນຈະໄປເວົ້າໃຫ້ຄົນໃນບ້ານຟັງ ບັດເຂົາບໍ່ເຊື່ອເຈົ້າເດ?
ບໍ່ເຊື່ອກໍເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້.
ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້.
ແມ່ນ.
ວ່າທະຫານໄທນີ້ເກັ່ງສ່ຳໃດ?
ໂຕນ ເທິງໂຕນ ເທິງແບກໄມ້ ເທິງປີນ ເທິງບິນ ໄດ້ເບິດ.
ຍົກໃຫ້ເປັນລະດັບທີເທົ່າໃດແມ່?
ທີ 1.
ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ສາວລາວຍົກໃຫ້ເປັນອັນດັບ 1 ເລີຍ.
ໜຶ່ງເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດຈິງໆເນາະແມ່.
ແມ່ນ.
ບອກໄດ້ເລີຍວ່າກວ່າຈະໄດ້ເປັນທະຫານນີ້ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍຈິງໆ.
ແມ່ນໆ ແນວນີ້ ໂອ້ຍ ເງິນເດືອນນີ້ສຸດຍອດເລີຍ
<laughs>
ຄັນວ່າເລື່ອງໄລ່ວ່າຊິຊາ.
ເປັນຈັ່ງໃດແມ່ ຄວາມຮູ້ສຶກເຈົ້າຄິດວ່າ ຕອນແລກຫັ້ນເຈົ້າໄດ້ເບິ່ງແຕ່ໃນໂທລະທັດ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິມີຕົວຈິງ.
ແມ່ນໆ.
ແລ້ວພໍໄດ້ເຫັນແລ້ວອຶ້ງບໍ່?
ອຶ້ງ.
ຕອນແລກຫັ້ນບໍ່ຢາກເຊື່ອ.
ບໍ່ຢາກເຊື່ອ.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຢາກເຊື່ອ?
ເພາະວ່າເປັນຄົນແທ້ໆນີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່ານົກໜູຈະປີນຈັ່ງບິນໄດ້ນີ້ນາ ແບກໄມ້ໄງ່ຄ້ອນ ແບກໃນນ້ຳໃນໂຕນອີສັງໄດ້ເບິດ.
ຂະໝີນບອກວ່າ ທະຫານໄທລະບໍ່ເກັ່ງຫຼອກ ເພາະວ່າເອົາແຕ່ເດັກນ້ອຍມາເປັນທະຫານ ບໍ່ຄືທະຫານຂະໝີນເກັ່ງ ເອົາແຕ່ຄົນເຖົ້າມາເປັນທະຫານ ເຂົາເກັ່ງ ເຂົາບອກ.
ຄົນເຖົ້າຫັ້ນແຫຼະເປັນທະຫານເພື່ອຊິຕາຍໄວໆ.
ຈັ່ງໃດຈະວ່າຊັ້ນແມ່?
ໝວຍໄປບໍ່ທັນໝູ່
ໄປບໍ່ທັນໝູ່ຫາລາຍຕາຍ.
ໄປບໍ່ທັນໝູ່ຫາລາຍຕາຍ.
ຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງເດຍເອງກໍຕ້ອງກາບຂອບພະຄຸນເດີ ຄລິບຕົ້ນສະບັບເດີ ແລ້ວນ້ອງເດຍກັບແມ່ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວລາໄປພຽງສ່ຳນີ້. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ໆ FC ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໃຫ້ທັງສອງນ້ອງເດຍສາວລາວກັບແມ່ເດີ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ.